ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้กำหนดให้มีการนั่งพิจารณาคดี กรณีกัมพูชายื่นคำขอตีความพิจารณาคดีปราสาทพระวิหาร ปี สองพันห้าร้อยห้า ในวันที่ สิบห้า เมษายน ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วังสันติภาพ ซึ่งเป็นที่ทำการของศาลโลกประจำกรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ นับเป็นประเด็นร้อนที่หลายฝ่ายต่างจับตามอง ซึ่งสุดท้ายไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร คำพิพากษาในครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในกรณีดังกล่าว นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์การเมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ดอกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริเปิดเผยว่า แนวโน้มของคำตัดสินสามารถมองได้สองทาง คือเสมอและอีกทางคือไทยเสียเปรียบ
แนวโน้มของคำตัดสินนะครับ ก็อาจจะออกมาในหนึ่งเสมอ สอง ฝ่าย กัมพูชาได้เปรียบ แต่ว่าไทยเสียเปรียบนะครับ ที่ออกที่บอกว่าเสมอนั้น ก็อาจจะออกมาในลักษณะที่ว่าศาลว่าตนเองไม่มีอำนาจ ในการชี้ว่า เขตแดนนะอยู่ตรงไหน ดังนั้นให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปตกลงกันเอง หรือไม่ก็พยายามตกลงกันในกรอบของ อาเซียนนะครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองว่าไทยเสียเปรียบเนี่ยก็อาจจะ ไปไกลถึง กรณีที่ ศาลกลับไปใช้ แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน เหมือนอย่างที่เคยใช้ในการตัดสินครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ จะ เกิดปัญหามากมายตามมาในแง่ที่ว่าไทยจะเสียเปรียบมากๆครับ เพราะเรายืนยันไม่ใช้แผนที่อันนี้นะครับ
ครับ
โดยทางการของรัฐบาลตั้งแต่สมัย จอมพลสฤษดิ์เป็นต้นมาครับ
โดยประเด็นที่กัมพูชายื่นฟ้องแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน กล่าวคือ หนึ่ง ให้ศาลตีความคำพิพากษาเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้า ว่าพื้นที่โดยรอบปราสาทหรือวิซินิตี้มีขอบเขตแค่ไหน เพราะศาลโลกชี้ไว้แต่เพียงว่าปราสาทพระวิหารและพื้นที่โดยรอบเป็นของกัมพูชา แต่ไม่ได้กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน สอง กรณีที่กัมพูชาได้ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกฝ่ายกัมพูชาคิดว่าวิซินิตี้คือเส้นเขตแดนที่ฝรั่งเศสขีดเอาไว้ในแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน จึงขอให้ศาลวินิจฉัยว่าเป็นไปตามนั้นหรือไม่ ช่วงก่อนการยื่นฟ้องมีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาหลายครั้ง ฝ่ายกัมพูชาจึงนำประเด็นดังกล่าวไปฟ้องศาลโลกเพื่อให้ศาลตีความคำพิพากษาเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้า พร้อมทั้งขอมาตรการคุ้มครองชั่วคราวฉุกเฉินให้ไทยถอนกำลังออกจากดินแดนของกัมพูชา ต่อมาศาลได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้ถอนทหารทั้งสองฝ่าย แม้กระทั่งในตัวปราสาท โดยขีดพื้นที่เป็นเขตปลอดทหาร แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นดินแดนของฝ่ายใด
Vicinity เนี่ยนะอาณาเขตอาณาบริเวณใช่ไหมฮะที่บอกว่า ไทยจะต้องถอนทหารตำรวจและกองกำลังทั้งหลาย ออกจาก อาณาเขตอาณาบริเวณของปราสาทเขาพระวิหารเนี่ย ปัญหาของมันก็คือว่า vicinity นี้แปลว่า กว้างใหญ่แค่ไหน
อืม
ประเด็นของมันอยู่ตรงนั้นนะฮะก็คือว่า มันจะ แค่ ติดติดตัวปราสาทหรือมันจะหมายถึง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรด้วย แปลว่าหมายถึงบริเวณที่ มีวัดเขมรอยู่ที่เรียกว่าวัดแก้วใช่ไหมครับ หรือบริเวณซึ่ง เขมรปัจจุบันได้ทำทาง ขึ้นเขาพระวิหารมาแล้ว โดยใช้ วิศวกรจีนทำขึ้นมา ที่ตรงนี้แหละครับคือปัญหาใหญ่ว่า vicinity หรือว่าอาณาเขตอาณาบริเวณนั้นมันกว้างใหญ่แค่ไหน ก็ต้องรอ เอ่อ ที่เราจะต้องฟังจากการชี้แจงทั้งทั้งฝ่าย